กนะพ่อกำลังทำให้ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก ใจเย็นนะใจเย็นนะ พ่อกำลังทำให้กินลูกนะ โอเคเปล่า พ่อกำลังทำของอร่อยให้กินนะลูกนะ พี่ดีก็รอนะลูกนะพ่อกำลังทำให้ เออไม่ต้องบ่นมากรวยทอง รวยทอง รวยทอง เดี๋ยวก็ได้กินลูกไม่ต้องบ่นลูก จ๋าลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่ะเคาะประตูดิ อ่ะพ่อครับ พ่อครับ เฮ้ย พี่ดี ไม่ไหวแล้วเหรอลูกหนูไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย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 พี่ดีเคาะประตูแล้วเฮ้ย น้องวิ่งหนีเลยน้องตกใจ
เร็วมาเร็ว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 
นี่ลูก
มาเร็วเร็วเร็ว ปลามุดคน
ไปเร็วเร็วเร็ว
เอาก็อีกอันหนึ่งไง
อ่ะนี่เศรษฐี
ดีไหมนี่ดี
โอ้ยวุ่นวายขายกะปิ
กินไหมลูก
กินไปลูกกินไป
ดีกินไปแล้ว ดีไม่กินอ่ะ
พี่ดี กินเลยลูกโอ้โห
อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ
ถ้วยเบลเลอร์เลยกินให้หมดนะลูกนะ
อันนี้ไม่อร่อย
อร่อยลูกอร่อย โอ้โหเศรษฐีใกล้หมดแล้ว ยักษ์ใหญ่ กินอย่างเร็วเลย